สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการกดเงินนะคะ จากเงินวอนนะคะ ที่เราใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะคะแล้วก็เราต้องการแลกเป็นเงินดอลลาร์นะคะ เงินหยวนหรือว่าเงินเยนของญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าเงินยูโรนะคะ สามารถทำได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ของธนาคารชินฮันนะคะ ที่เป็นรูปแบบนี้นะคะ ตู้จะเขียนว่าโซนะคะ 환전 ATM นะคะ ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสกุลต่างประเทศได้นะคะ จะมีเฉพาะบางสาขาเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารชินฮันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือว่าคนที่เปลี่ยนสัญชาติแล้วนะคะ ต้องการที่จะกดเงินนะคะ เป็นสกุลต่างประเทศนะคะ สามารถทำได้ที่ตู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ
처리 중입니다. 잠시만 기다려 주십시오. 카드를 넣어 주십시오. 불법 카드 복제 유의사항 환전하실 통화를 선택 환전거래 유의사항을 확인하여 처리 중입니다. 잠시만 기다려 주십시오. 처리 중입니다. 잠시만 기다려 주십시오.
สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็เราสามารถดูนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนนะคะของเงินดอลลาร์นะคะ เอ่อ หนึ่งดอลลาร์นะคะ เท่ากับกี่วอนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เลือกนะคะว่าจำนวนเงินที่เราต้องการกดนะคะ อ่า เป็นเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้นะคะจะเป็นเงินสกุลดอลลาร์นะคะ หากไม่มียอดเงินที่เราต้องการนะคะ ให้กดตรงปุ่มคำว่ากีตาร์นะคะ
찾으실 금액을 선택하여 주십시오. 찾으실 금액을 입력하여 주십시오. 찾으실 지폐의 권종별 매수를 입력하여 주십시오. 화면의 내용을 확인하여 주십시오. 잠시만 기다려 주십시오. 환율과 출금 금액을 확인하신 후 확인 버튼을 눌러주십시오. 처리 중입니다. 잠시만 기다려 주십시오. 지폐를 세고 있습니다. 잠시만 기다려 주십시오. 카드와 면세표를 받아주십시오. 지폐를 받아주십시오. 이용해 주셔서 대단히 감사합니다.
เรามาดูใบเสร็จกันนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ยอดเงินที่เราถอนออกมานะคะ ของเงินสกุลดอลลาร์นะคะ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนลดเรท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ ยอดเงินนะคะ ที่เราถอนออกมานะคะ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะคะ เมื่อเราได้เงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนำเงินสกุลดอลลาร์นะคะ ฝากเข้าบัญชีฝากประจำสกุลดอลลาร์นะคะ หรือไว้ใช้เป็นการเดินทางนะคะ ระหว่างประเทศค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะ ธนาคารชินฮันไทย ชินฮัน for Thailand ธนาคารชินฮัน หรือ YouTube มีตังนะคะ by ชินฮันแบงค์ไทยแลนด์นะคะ หรือ call center หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดศูนย์กดหกเจ้าหน้าที่คนไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยค่ะ